สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ มีแฟนรายการถามว่าอยากให้ทำ build เริ่มต้นเกมของคลาส Druid บ้าง เพราะว่าคลาสเนี้ยในช่วงท้ายเกมจะเก่งมากๆเลย ด้วยการผสมความสามารถของสกิล สี่ หมวด คือหมาป่า หมี พายุ และปัตตภีทำให้โจมตีแรง ความทนทานสูง สามารถฟื้นเลือดและเพิ่ม mana ได้ไวมาก แต่ว่าในช่วงต้นเกม Druid จะเล่นยากมากเลย เพราะว่าความสามารถส่วนใหญ่ของคลาสนี้มาจาก Aspect ที่ต้อง drop จากศัตรู มาจาก Paragon ซึ่งเราต้องเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไป และมาจากอุปกรณ์ unique ที่เริ่ม drop ใน World Tier สาม เท่านั้น วันนี้ผมเลยทำ build เริ่มต้นเกมของคลาส Druid สายหมีปัตตภีที่เล่นง่าย ผมใช้ build นี้ผ่าน Capstone World Tier สอง มาแล้ว ใช้ Aspect ซึ่งมาจากสมุด Codex of Power เท่านั้น เพื่อนๆจึงสามารถทำตามได้ง่ายๆเลย Damage หลักของ build นี้คือสกิล Pulverize หมีทุบพื้น ยิงคลื่นพลัง Shockwave บวกกับการใช้พิษจาก Poison Creeper และ Aspect Changeling Depth ทำให้พิษกำเริบทันทีแรงขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage เข้าไปด้วยการการันตี Overpower ทุก สิบสอง และ สิบหก วินาที ความถึกได้จากการเพิ่มค่า Fortify และ Barrier จากสกิล Earthen Bulwark และปัญหาหลักของ Druid ช่วงต้นเกมซึ่งหลายคนหงุดหงิดมากเลยก็คือการที่ mana หมดไวมาก ใช้สกิล สาม ที mana หมดหลอดแล้ว ใน build นี้ก็แก้ปัญหาด้วยการเติม mana สาม วิธี คือสกิล Bloodhound Trample และ Key Passive Earthen Might ถ้าโชคดี สกิลธาตุดินทุบแล้วจะได้ mana เต็มหลอดทันที และการันตี Critical ห้า วินาทีด้วย มาดูตอนสู้กับบอสใน Capstone World Tier สอง กัน ถ้าใครอยากดูสกิลเร็วๆ ก็กดข้ามไปนาทีที่ สามจุดสี่หนึ่ง ได้เลยครับ
I need more spirit. I'm not ready yet. I'm out of spirit.
I'm not ready yet.
ในส่วนของท่าพื้นฐาน จะใช้เป็น Earth Spike สร้างหินพุ่งทะลุพื้นขึ้นมาโจมตีศัตรู อันนี้โจมตีจากระยะไกลก็ได้นะ อัปเกรดขั้นที่สอง Enhanced Earth Spike มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสตัน อัปเกรดขั้นที่สาม Fierce Earth Spike ถ้าหากเราใช้ท่านี้โจมตีศัตรูที่กำลังติดสตัน Immobilize หรือว่า Knockback เราจะได้ค่า Fortify แปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสกิลโจมตีหลักก็จะเป็น Pulverize แปลงร่างเป็นหมีทุบพื้นโจมตีรอบตัว อัปเกรดขั้นที่สอง ถ้าหากเราอยู่ในสถานะ Healthy คือมีเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสอง วินาที ถ้า Pulverize ของเราจะออกมาเป็น Overpower อัปเกรดขั้นที่สาม ศัตรูที่โดน Overpower ของท่า Pulverize จะติดสตันเป็นเวลา สอง วินาที ซึ่งมันจะคอมโบกับตัวนี้เพื่อเพิ่มค่า Fortify แล้วก็คอมโบกับตัวนี้ Landslide สร้างหินขึ้นมาโจมตีศัตรู เราจะไม่ได้ใส่สกิลนี้ในสกิลสล็อตของเรา เพราะว่าเราจะใช้อัตโนมัติจากผลของ Aspect ซึ่งเราจะอัปเกรดขั้นที่สอง เมื่อใช้ Landslide สี่ ครั้ง Landslide ครั้งถัดไปจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Immobilize เป็นเวลา สาม วินาที และอัปเกรดขั้นที่สาม Primal Landslide ทุกครั้งที่เราทำให้ศัตรูติดสถานะ Immobilize หรือว่า Stun เราจะได้แต้ม Terra Mode เมื่อเราใช้ Landslide จะเกิดเป็นการันตี Critical และแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัปเกรดตัวนี้ Heart of the Wild เพิ่ม Maximum Spirit ของเรา เก้า แต้ม เพื่อให้ถังมาน่าของเราเยอะๆ แล้วก็ตัวนี้ Wild Impulses Core Skill ของเราจะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใช้มาน่ามากขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในหมวดของ Defensive เราจะใช้สกิล สอง อัน อันแรกก็คือ Earthen Bulwark สร้างโล่ barrier ป้องกันรอบตัว อัปเกรดขั้นที่สอง ในขณะที่อยู่ในสถานะ Earthen Bulwark เราจะหลุดพ้นจากพันธนาการทุกอย่าง เมื่อสกิลของเราหมดเวลาหรือว่า barrier ของเราโดนโจมตีจนหมด มันจะระเบิดโล่พลังรอบตัว แล้วก็สกิลนี้ Bloodhound หมาป่าหอน เมื่อใช้แล้วจะฟื้นเลือดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สอง ทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูได้ cooldown ของสกิลนี้จะลดลง หนึ่ง วินาทีทำให้เราใช้ได้บ่อย Innate Bloodhound เมื่อใช้สกิลนี้เราจะได้ mana ยี่สิบ แต้ม อันนี้จะเป็นตัวหลักในการเติม mana ในช่วงแรกของเราเลย แล้วก็อัปเกรดตัวนี้ เราจะได้ค่าป้องกันทุกธาตุที่ไม่ใช่กายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ เราจะมาอัพต่อที่ที่ตัวนี้ จะได้ Damage Reduction ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที เมื่อเราใช้สกิลในหมวด Defensive ก็คือ Earthen Bulwark แล้วก็ Bloodhound ในหมวด Companion อันนี้จะใช้แค่ตัวเดียวก็คือ Poison Creeper อัพเต็ม ห้า เลยครับ เมื่อเรากดใช้เถาวัลย์จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Immobilize เป็นเวลา สาม วินาที และติดพิษเป็นเวลา หก วินาที อัปเกรดขั้นที่ สอง Immobilize จะนานขึ้นจาก สาม วินาทีกลายเป็น สี่ วินาที อัปเกรดขั้นที่ สาม ช่วงเวลาติดพิษจะนานขึ้นอีก สาม วินาที จาก หก จะกลายเป็น เก้า ซึ่งทำให้ผลของพิษเนี้ยแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็อัพตัวนี้ Clarity ทุกครั้งที่เรากลับร่างมนุษย์ เราจะได้ mana หก แต้ม ก็คือถ้าหากเราใช้สกิลหมีหรือว่าสกิลหมาป่า พอเรากลับมาร่างมนุษย์ เราก็จะได้ mana หก แต้ม อันนี้จะเป็นตัวหลักในช่วงต้นเกมที่ทำให้เรามี mana ได้เรื่อยๆ ในหมวด Draft จะใช้อยู่สกิลเดียวก็คือ Trample หมีพุ่งชน และหลุดพ้นจากพันธนาการด้วย ถ้าหากเราชนศัตรูไปโดนสิ่งกีดขวาง ศัตรูจะติดสถานะ stun ด้วย อัปเกรดขั้นที่ สอง ถ้า Trample จะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และขั้นที่ สาม ทุกครั้งที่ใช้ Trample เราจะได้ mana สี่สิบ แต้ม อันนี้เยี่ยมมากๆเลย แล้วก็อัพ Passive ตัวนี้ Crushing Earth สกิลในหมวดธาตุปัตตภีจะโจมตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรูติดสถานะ Slow Stun Immobilize หรือว่า Knockback และตัวที่สำคัญมากๆ เริ่มจากตัวนี้ Mending เมื่อเราอยู่ในร่างหมี หากเราได้รับการฮิลใดๆ จะแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เลยตัวสำคัญของเรา Provocation ถ้าหากเราอยู่ในร่างหมีครบ สิบหก วินาที สกิลต่อไปของเราจะติด Overpower แน่นอน ในหมวด Ultimate จะไม่ได้ใช้อะไรเลย เพราะว่าในช่วงต้นเกมเราไม่มี trick ที่จะช่วยลด cooldown ของท่า Ultimate ก็จะอัพแค่ตัวนี้ Defiance สกิลที่เป็น Nature Magic จะโจมตี Elite แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพตัวนี้ Defensive Posture หากเราได้รับค่า Fortify Fortify นั้นจะเพิ่มปริมาณขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้เราได้ Fortify เต็มหลอดเร็วขึ้น นั้นสุดท้ายก็คือ Key Passive Earthen Might ถ้าหากเราใช้สกิลประเภทปัตภีก็คือ Earth โจมตีศัตรูจะมี Lucky Hit ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเติม mana เต็มหลอด และก็การโจมตีทุกอย่างของเราจะติด Critical แน่นอนเป็นเวลา ห้า วินาที โอกาสนี้จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากการโจมตีธาตุดินนั้นเป็น Critical และก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากการโจมตีนั้นโดนศัตรูที่กำลังติด Stun Immobilize หรือว่า Knockback ในส่วนของ Aspect ส่วนหมวกจะใช้ Aspect of Mending Stone ผลของ Earthen Bulwark จากเดิมอยู่ได้ สาม วินาที จะเพิ่มขึ้นอีก หก วินาทีเป็น เก้า วินาที และในระหว่างนี้ทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูได้ เราจะได้เติม barrier สี่สิบหก แต้ม ส่วนเสื้อใช้ Ballistic Aspect เมื่อเรามีค่า Fortify สกิล Earth ของเราทั้งหมดจะได้บวกขึ้นอีก สอง เลเวล ถุงมือใช้ Aspect of the Ursine Horror สกิล Pulverize ยังทำงานเป็นสกิลประเภทปัตภีด้วย หลังจากที่ใช้ Pulverize จะเกิดหินพุ่งทะลุพื้นขึ้นมาโจมตีอีก สอง วินาที กางเกงใช้ Aspect of Disobedience ทุกการโจมตีของเราจะเพิ่มค่าเกราะขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาที สะสมได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนรองเท้าเป็น Aspect of Quicksand การโจมตีด้วยสกิลประเภท Earth จะทำให้ศัตรูติด Slow เป็นเวลา ห้า วินาที อาวุธที่ผมใช้ใน build นี้คือ Mace สองมือ ใช้ Shockwave Aspect สกิล Pulverize จะสร้างคลื่น Shockwave พุ่งไปข้างหน้า ทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อเราใส่ในกระบอง สอง มือนี้ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้อยใช้ Aspect of the Changeling Dead เมื่อใช้สกิลประเภทหมี Werebear โจมตีศัตรูที่กำลังติดพิษ จะทำให้พิษที่เหลือกำเริบขึ้นทั้งหมดทันที และแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหวนวงแรกใช้ Subterranean Aspect เมื่อใช้สกิล Poison Creeper จะเกิด Landslide เป็นวงกลมรอบตัวเรา และสกิลประเภท Earth จะโจมตีศัตรูที่กำลังติดพิษได้แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของแหวนวงที่ สอง เพื่อนๆอยากลอง Aspect อะไรก็ลองได้เลย จะใช้ Rapid Aspect ช่วยให้ท่าพื้นฐานโจมตีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะว่าในช่วงแรกเราต้องใช้ท่าพื้นฐานในการช่วยเติม mana อยู่แล้ว บังเอิญผมโชคดี drop เป็น Aspect of the Aftershock เมื่อเกิด Landslide จะเกิดซ้ำกัน สอง ครั้ง แต่ก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับ build นะ อยากลองอะไรก็ลองได้เลยครับ ในช่วงต้นเกมยังไม่มี Malignant Heart อันไหนจำเป็นสำหรับ build นี้มากนัก ตัวที่น่าจะดีที่สุดก็จะเป็นตัว gem ดำ Malignant Pact จะเป็นเอฟเฟกต์สามอย่างวนกันไป อันแรกคือเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันที่ สอง คือ Core Skill กับ Basic Skill มีโอกาส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเติม mana ให้เต็มหลอด และอันที่ สาม ก็คือเราจะมี barrier ตลอดเวลา อันที่ สอง ที่แนะนำก็จะเป็น Agitate Winds เมื่อมีศัตรูเข้าใกล้ตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้ เราจะใช้ Cyclone Armor อัตโนมัติ มี cooldown ยี่สิบถึงสิบ วินาที อันที่ สาม ก็จะเป็น The Dark Dance ทุก ห้า วินาที ถ้าหากเลือดเรามีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เราจะเอาเลือดมาใช้แทน mana และสกิลนั้นจะแรงขึ้น สิบสองถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อันที่ สี่ The Calculated เมื่อเราใช้ mana ไป หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แต้มตามที่กำหนดเอาไว้ การโจมตีครั้งถัดไปของเราจะทำให้ศัตรูติด stun ส่วนอันนี้ที่ผมใช้แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็คือ ทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูได้จะมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ที่จะเรียกน้องหมาหนึ่งตัวออกมาช่วยเราโจมตี ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ คือน้องตีไม่ค่อยแรงหรอก แต่ข้อดีคือน้องดึงดูดศัตรู ให้ไปตีน้องแทน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ถ้าใครเพิ่งลองเล่น Druid เป็นตัวแรก งงๆตรงไหน คอมเมนต์ถามคำถามเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Not ready yet.